สำนักงานเกษตรอำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง ร่วมกับสำนักงานเกษตรและสหกรณ์ จังหวัดพัทลุง ดำเนินงานโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง เพื่อพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้านให้มีความเชื่อมโยงกับแผนของชุมชน โดยการบูรณาการหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง ทั้งภาครัฐ เอกชน ผู้นำชุมชน และอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน เพื่อเป้าหมายสำคัญคือ การเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรอย่างน้อย หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทต่อคนต่อปี ซึ่งการประชุมคณะทำงานระดับอำเภอ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีมติคัดเลือกหมู่ที่ หก ตำบลโคกสัก อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง ชนิดสินค้าสละ ในการพัฒนาเป็นสินค้าเกษตรมูลค่าสูง บ้านลำทา หมู่ที่ หก ตำบลโคกสัก อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง มีลักษณะภูมิประเทศเป็นที่ราบลุ่ม มีแหล่งน้ำธรรมชาติไหลผ่าน และอยู่ในเขตชลประทาน มีพื้นที่ทั้งหมด สองพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด ไร่ แบ่งเป็นพื้นที่ทำการเกษตร สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม ไร่ โดยมียางพารา สละ ทุเรียน และวัวพันธุ์พื้นเมือง เป็นสินค้าเกษตรที่สำคัญ คณะทำงานระดับอำเภอ ลงพื้นที่บ้านลำทา ขับเคลื่อนโครงการ โดยจัดเวทีชุมชน ใช้เครื่องมือ SWOT Analysis วิเคราะห์จุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส และอุปสรรคของพื้นที่ เพื่อจัดทำและขับเคลื่อนแผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้าน ให้เป็นแผนหลักในการขับเคลื่อนเกษตรมูลค่าสูง ผ่านกลไกของคณะกรรมการหมู่บ้าน และอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน ขับเคลื่อนอย่างเป็นรูปธรรม มุ่งเน้นการพัฒนาในระดับชุมชนและท้องถิ่น โดยใช้กลไกระดับพื้นที่ สร้างความร่วมมือระหว่างภาครัฐ เอกชน สถาบันการเงิน และภาคประชาชน เพื่อให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น มีความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน ปรับปรุงบำรุงดิน และผลิตปุ๋ยใช้เองเพื่อลดต้นทุนการผลิต มีการฝึกอบรมถ่ายทอดความรู้ การตรวจวิเคราะห์ดิน และการแก้ไขปัญหาดินเบื้องต้น จัดกระบวนการเรียนรู้การผสมปุ๋ยใช้เอง ผลิตปุ๋ยหมัก และน้ำหมักชีวภาพ เพื่อให้เกษตรกรสามารถตรวจวิเคราะห์คุณภาพดินเบื้องต้น และสามารถปรับปรุงดินได้อย่างเหมาะสม นำไปสู่การลดต้นทุนการผลิต และเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร พัฒนาองค์ความรู้เรื่องการจัดการโรคและศัตรูสละ มีการอบรมถ่ายทอดความรู้แก่เกษตรกร จัดกระบวนการเรียนรู้ การผลิต และการขยายสารชีวพันธุ์ เพื่อให้เกษตรกรลดการใช้สารเคมี ผลผลิตมีปริมาณและคุณภาพดีขึ้น สามารถจัดการสวนสละได้อย่างมีประสิทธิภาพ การศึกษาดูงาน และฝึกอบรมด้านการแปรรูป เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลิตทางการเกษตร สนับสนุนและส่งเสริมให้กลุ่มเกษตรกรในพื้นที่ ได้แก่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกสละ กลุ่มแปลงใหญ่สละ กลุ่มแปลงใหญ่มังคุด และกลุ่มส่งเสริมอาชีพ ได้รวมกลุ่มเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าเกษตร และสร้างจุดเด่นให้กับผลิตภัณฑ์ สร้างรายได้ให้กับครัวเรือนและชุมชน อันจะนำไปสู่การพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน